เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวหากท่านผู้ชมท่านใดนะกำลังหารถยนต์ 7 ที่นั่งเลขไมล์100,000 กับ 2,000 เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งโมเดลของยี่ห้อนี้เลยนะครับเชฟโรเลตที่ตอบโจทย์เป็นรุ่น Spin นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc LTZ คันนี้ 219,000 บาท คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวประมาณ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมกับรถยนต์เข้าใหม่1คันแนวครอบครัวมินินะครับก็ไม่ได้มินิมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวหากท่านผู้ชมท่านใดนะกำลังหารถยนต์7ที่นั่งนะครับไว้ใช้สำหรับสำรองนะครับ ใช้5ที่นั่งไม่พออาจจะต้องใช้7บ้างในบางครั้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งโมเดลของยี่ห้อนี้เลยนะครับเชฟโรเลตที่ ตอบโจทย์นะครับท่านได้นะครับในงบประมาณที่ถ้าท่านมีงบประมาณสัก 200,000 บวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับกำลังหารถยนต์7ที่นั่งใช้งานสักคันหนึ่งอยู่นะครับคันนี้ 219,000 บาท ครับ อยู่ใน budget ท่านอยู่แล้วเนี่ยก็คันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเชฟโรเลตนะครับเป็นรุ่น Spin นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับแล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งนะครับรุ่น LTZ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์รุ่นใหม่ๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมาออกมาเป็นแคปติว่าซึ่งบางคนก็ว่ามันใหญ่ไปนะครับก็เล็กกว่าแคปติว่าก็เป็นเจ้านี่เลยครับเชฟโรเลตสปินเป็นรถยนต์สีดำครับเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับสภาพสีโดยรวมไม่ต้องบอกว่า รถเรียบร้อยดีนะครับปกตินะครับจะมีร่องรอยบ้างตามสภาพการใช้งานก็มีบ้าง นะก็บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับแล้วก็แต่โดยรวมเนี่ยรถสวยนะครับรถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็เลขไมล์แท้ 4-5 หัวข้อนี้เราการันตีให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจแต่ดูรถไม่เป็น นะครับบางทีอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางไม่มีคนไปดูรถให้นะครับเราการันตีให้ ยางนะครับที่ใส่อยู่กับรถตอนนี้นะครับเป็นยางขอบ 15 นะครับสเปค standard อย่างนี้เลยนะครับยางเนี่ยเป็นปี 2019 สภาพดอกยางก็ตามรูปนี้เลยนะครับว่ามันสภาพดอกใช้ได้เยอะเลยวิ่งยาวๆเลยล้อหน้าก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับ Continental 19565 ขอบ 15 นะครับปี 2019 เหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับดอกยางก็แน่นๆแบบนี้เลย budget ประมาณนี้แล้วต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้อยากได้รายละเอียดลึกๆมากกว่านี้เดี๋ยว inbox สอบถามทีมงานได้นะครับภาษีนะครับหมดปี 2066นะครับก็ ห้องเครื่องยนต์นะครับเปิดมาให้ชมก่อนเลยนะครับก็เครื่องยนต์ก็ หน้าตาประมาณนี้ พวกน็อตฝากระโปรงนี่นะครับมันก็จะคือเป็นน็อตเดิมแบบนี้ซีลเข็บนะครับก็เป็นซีลเข็บเดิมจากโรงงานแบบนี้ ทั้งซ้ายและขวา ฝากระโปรงก็จะมีสติ๊กเกอร์จากโรงงานติดให้อยู่ยังอยู่นะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องยนต์ก็พวกคานหน้าต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ เบ้าโช้คด้านในซ้ายขวาสีแบบนี้ original นี่จากโรงงานแบบนี้ถูกต้อง มันจะต้องคนละสีกับตัวรถ ถ้ามันไม่ได้ร้อนเครื่องยนต์เราก็เปิด กระปุกพักน้ำดูสักนิดนึงน้ำยาหล่อเย็นแบบปกติไม่มีอะไรเลยคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็มีพวก book พวกคู่มือมีให้นะครับแล้วก็รถคันนี้เป็นรถผ่านการประมูลไฟแนนซ์มาให้นะครับแล้วก็เป็นรถที่เจ้าของเดิมอาจจะส่งไม่ไหวนะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ก็ทำการเอามาขายทอดตลาดใหม่ประมาณนี้แล้วเราก็ไปประมูลออกมานะครับแต่เราดูเช็คประวัติต่างๆเราให้หมดแล้วนะครับ cer ให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับก็การันตีให้ ไปชมข้างในกันนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 100,000 กับ 2,000 แอร์นะครับก็เปิดแล้วก็เย็นนะครับปกติต้องบอกเลยนะครับรถยนต์ของเชฟโรเลตรุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ที่ไม่ได้มี option อะไรเลยนะครับแต่ option ความปลอดภัยมีให้นะครับพวกแอร์แบ็กต่างๆมีให้ ABS ต่างๆมีให้ option เทคโนโลยีต่างๆที่ต้องดูแลกันเยอะๆเนี่ยในรุ่นนี้ไม่มีนะครับเป็นรถที่ดูแลง่าย central lock นะครับแล้วก็แอร์หลังก็ตรงนี้นะครับมีแอร์หลังด้วยนะครับ นะเราก็มาดูพวกพวงมาลัยเนี่ยบอกทุกอย่างเลยพวงมาลัยเนี่ยดูว่ามันถลอกไหมบิดดูอย่างเงี้ย ว่ามันแกนมันหลุดไหมนะครับอันนี้อยู่ในสภาพที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนใหม่นะครับแน่น แล้วก็สภาพวงเนี่ยสวยอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาอยู่ ลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจอีกสักครั้งนึง อ่ะเบาะแถวที่2นะครับก็นี่ง่ายๆนั่งอย่างนี้นะครับสบายๆไม่ใช้ก็พับลงได้นะนั่งอ่ะผมนั่งให้ดู นะครับขาก็ ไม่ติดนะครับแล้วก็นั่งประมาณ7คนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับสวิตช์แอร์นะครับถ้าร้อนก็ปรับได้เลยอย่างนี้ เราจะเข้าเบาะหลังนะครับก็พับลงแบบนี้ ก็ยกปุ๊บ ก็จะเดินเข้าไปได้นะครับเบาะหลังที่เราใช้งาน นี่ประมาณนี้นะครับเราก็นั่ง ได้นะครับเป็นเก้าอี้สำรองนะครับถามว่าเด็กนั่งได้นะครับผู้ใหญ่ก็อาจจะอึดอัดสักนิดนึงแต่ถ้าไม่ใช้จะเก็บได้เลยนะ ก็จะกระดก นี่พับได้ แต่ถ้าเกิดจะวางของพับของสอดของก็ แล้วแต่ท่าไหนทรงไหนที่ท่านมันขนได้เยอะก็จัดการได้เลย เป็นที่ใส่พวกล้ออะไรอยู่นี่นะครับเห็นไหมพื้น เวลาเปิดมาเสร็จสีมันจะต้องเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับข้างนอกเป็นสีดำก็จริงข้างในก็ต้องเป็นสีเนื้อ พ่นจากโรงงานจะประมาณนี้ฝาท้ายนะก็ให้ดูนะครับดูเลย ไม่มีการขยับน็อตนะครับน็อตเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับแล้วก็ซีลตะเข็บต่างๆของฝาท้ายเป็นซีลตะเข็บเดิมจากโรงงาน เวลาที่เราดูรถพวกนี้ เราก็ต้องสังเกตพวกแบ็คไลท์ ซ้ายและขวาด้วยนะครับว่ามันสภาพมันช้ำไหมนะครับบางคันมันขนของมาเยอะมันก็จะเป็นรอยนะครับแต่คันนี้ก็ให้ดูสภาพว่า เรียบร้อยอยู่เลยนะครับนะเผื่อใครกำลังหาอยู่เดี๋ยวคันนี้ จะต้องส่งไปเก็บสีประมาณ2ชิ้น กันชนหน้านะครับ มันจะมีรอย สะเก็ดถลอกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปเก็บสีให้นะครับ ก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จมาเสร็จเราจะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นรอยประมาณนี้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็จะมีรอยนิดหน่อยอย่างนี้ นิดหน่อยอย่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่งไปเก็บสีให้นะครับ หลังจากที่รีวิวเสร็จอันนี้เรารถมันเพิ่งเข้ามาเราก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับ ว่าสภาพก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับ ที่กำลังหาใช้งานอยู่นะครับ ในรถ7ที่นั่งนะครับ ลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ประกอบการพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับคันนี้นะตามที่เรียนให้ทราบไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ นะครับและอันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มากับรถนะครับของรถสปินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำเนาเล่มนะครับ ก็ให้ดูนะจดทะเบียนปี 2014 ธันวานะครับ แล้วก็รถเป็นรถโมเดลปี 2013 นะครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นรถลำดับเดียวคือลำดับที่ 1 ก็คือลูกค้าที่ผมประมูลจากไฟแนนซ์มานะครับ เป็นรถที่ลูกค้าท่านเดิมส่งไม่ไหวนะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์ก็ทำการยึดนะครับ แล้วก็ขายทอดตลาดมา แล้วก็ไปซื้อประมูลมานะครับ เวลาที่เราไปประมูลมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูคันนี้โชคดีนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ต้องบอกว่าอุปกรณ์ครบอันนี้กุญแจสำรองนะครับ1ดอกนะครับ แล้วก็ดอกจริงก็จะอยู่ที่รถเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันติดอยู่กับรถนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ส่วน book ระยะต่างๆ ไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่เราก็มีเอกสารอยู่ชนิดหนึ่ง ที่จะพอสืบทราบได้ก็คือนี่ เอกสารเดิมนะครับที่ลูกค้า ไปทำการเช็คน้ำมันเกียร์มานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ มาที่มันจะมีเลขไมล์อยู่เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 90,000 กว่าโลนะครับ ที่ลูกค้าไปทำมานะครับ วันที่ 9 เดือน 3 ปี 21 นะครับ แล้วตอนนี้ไมล์ก็แค่แสนกว่านะครับ ก็ถือว่าหลังจากนั้นมาก็ใช้น้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับที่เอกสาร แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับรถคันนี้เราก็การันตีให้นะครับ เพราะเราทำการเช็ค global warranty ของเชฟมาให้แล้วนะครับ